ในวันนี้นะครับผมคิดว่าภาพนี้เป็นภาพที่ ไม่ค่อยได้เกิดขึ้นบ่อยนักนะครับที่บุคลากรชั้นนำทางการแพทย์ของประเทศนี้นะครับมารวมตัวกันเพื่อต่อสู้ ป้องกัน ให้โรคติดต่อโควิด -19 เนี่ยไม่สามารถทำอันตรายใดๆแก่พี่น้องประชาชนคนไทยได้นะครับนี่คือพลังที่พี่น้องประชาชนมีครับทุกบาททุกสตางค์ที่พี่น้องประชาชนเสียภาษีให้กับประเทศนี้วันนี้พวกเราจะ รวมหัวใจกันมา ต่อสู้เพื่อให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ เกิดความปลอดภัยนะครับ ขอให้มั่นใจในพวกเรา แล้วเราจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง ขอบคุณ